สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ก็มาเปิดกล้องอยู่แถวๆใกล้แล้ว บ้าน ดอนน้อยดอนคองอยู่ใกล้ๆกันข้ามมาคนละฝั่งถนน บ้านน้อยดอนคองอยู่ฝั่งพุ่นอยู่ต้นตาดใหญ่ๆ อันนี้เพิ่นก็สิออกมาอยู่นี่คือกัน อยู่ในบ้านคนมันหลาย เพิ่นมาขุดสระไว้แล้ว แต่ว่าสระบ่ตอบสนองแบบนี้ น้ำพอๆกันที่ถมอยู่หั่นบ้านน้อยดอนคองเลยแหละ จั่งซี้ก็ตัดสินใจถมถิ่มซะแล้ว อันนี้เพิ่นบ่ถมมาได้บ่เนี่ย เพิ่นเฮ็ดสวนครัวน้อยเพิ่นอยู่นี่ อันนี้บ่จง บ้านน้อยดอนคองถมไปแล้ว จั่งซี้มันต้องถม แต่มันบ่ตอบโจทย์ อันนี้ว่าสิเฮ็ดบ้าน ก็เลยเอาดินทยอยทยอยลงบัดนี้ เดี๋ยวมาอยู่ที่อยู่ในหมู่บ้านมันแออัด หลังคาชนกันแล้วในหมู่บ้าน บ่เป็นตาอยู่ ผู้ใดก็อยากออกมาอยู่ อิสระ อยู่ตรงไร่ตรงนา อันนี้ก็อยู่รอๆถนน ข้างพุ่นก็เป็นบ้านน้อยดอนคอง สวนครัวน้อยเพิ่น คันดินดีมันก็งาม อันนี้เราก็พยายามอยู่ พยายามใส่มันงามแต่ว่าดินมันเป็นดินสมอง บ้านเราเอิ้นดินดานดินสมอง ขนาดใส่ฝุ่นก็ได้ส่ำนี้ อันนี้ขี้งัวดินมาใส่ก็ยังได้ส่ำนี้ ดินบ่ตอบโจทย์แต่ว่า ได้โอกาสก็เลยเก็บภาพเก็บนี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ทางพุ่นกระทง ทงเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นี่ก็ถมถมขึ้น คันบ่ถมก็น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย ต้องถมให้ได้ระดับถนน คันบ่สูงส่ำถนนขนาดถนนน้ำ ปีก่อนยังลวดถนน เพียงครึ่งแข้งเพราะว่า แต่ปีนั้นบ่ทันได้มา แต่ว่าปีกายบ่ท่วม ถมที่ที่ยกเรือนยกนี่ก็ต้องถมให้ได้ได้ระดับถนน มันจั่งสิอยู่ได้ บ่ต้องตะแย่ ออกมาอยู่จั่งซี้ก็เงียบดีพี่น้องเอ้ย บ่คือในบ้านจักเสียงหยังต่อเสียงหยัง ผู้ใดมีไร่มีนา ก็ย้ายออกมาบ้านนอกแล้ว ทุ่งนาแล้ว เพราะว่าไฟก็มีแล้ว อันนี้บ้านน้อยดอนคองก็เอาไฟมาแล้ว เอาน้ำมาแล้ว คันผู้ใดอยากได้น้ำก็ต้องไปต่อกันอีก ออกจากหมู่บ้านมาก็แปดร้อยเมตรบ่แม่นใกล้ๆลงทุนไปทั้งค่า แรงค่าอุปกรณ์หมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆ หมื่นต้นๆจั่งได้น้ำมาใช้ ตั้งแต่ไฟเดินเรื่องอยู่สามปี กว่าสิได้มาใช้ก็เสียไปอีกสองหมื่นกว่าบาทไฟเสาไฟ สุดยอด จักจ่ายหยังแหน่นักหนา เก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านน้อยดอนคองให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แต่หม้องอยู่หม้องเซาแต่กี้ก็ไปอยู่กรุงเทพพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยสามสิบกว่าปี หนีจากบ้านกลับมาอีกบ่คือเก่าแล้ว ผู้ใดบ่มีไร่มีนา อยู่ข้างข้างถนนก็พยายามดิ้นรนหาซื้อหา หาซื้อกับพี่กับน้องต้องลงทุนสูงจักหน่อย แต่ก็บ่เท่าใดดอก ตะเกียกตะกายออกมาจากหมู่บ้าน หมู่บ้านบ่เป็นตาอยู่แล้วมันหลาย มันแน่นแล้ว แต่มื้อนั้นไปขอบ้านเลขที่ ตั้งแต่กี้ บ่ถึงห้าสิบซ้ำหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ตกเข้าไปร้อยกว่าแล้วมื้อนั้นได้บ้านเลขที่มาร้อยสามสอง ไปขอบ้านเลขที่ แสดงว่าอยู่ในบ้านก็เป็นร้อยแล้ว มันก็เลยแน่นกัน อืมก็สิแม่นรถละสองร้อยกว่าพู้นล่ะแนมเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันถูกธรรมดา เพราะว่าเอามาไกลเติบ กิโลกว่าๆผมไปขุดอยู่พู้น ทางพู้น อยู่ทางทาม แถวนาผู้ใดบุนี่มา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตาม มาให้กำลังใจให้ เข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์นะครับเด้อ พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ